จารึกที่ปราสาทตาเมือนธม ถูกสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก หรือราวปีพ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม สมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรพระนคร จารึกนี้เขียนโดยภาษาสันสกฤต มีเนื้อหาหลากหลาย ทั้งการแต่งตั้งข้าราชการ ข้าทาส การถวายทรัพย์สินแด่เทพเจ้า โดยเฉพาะพระศิวะ เทพเจ้าสูงสุดในศาสนาฮินดู แต่สิ่งที่ทำให้จารึกนี้โด่งดัง และเป็นที่กล่าวขานกันมากก็คือคำสาป ที่บันทึกไว้ตอนท้ายของจารึกนั่นเอง ห้ามไม่ให้ผู้ใดเอาทรัพย์สินของปราสาทไปใช้ประโยชน์ส่วนตน คนที่ช่วยดูแลท่านขอพรให้ได้เสวยสุขในสวรรค์ ตราบเท่าที่พระพรหมยังมีสี่หน้า พระวิษณุยังมีสี่กร และพระศิวะยังมีสามพระเนตร ส่วนคนที่ทำลายหรือลักทรัพย์ไปจากปราสาทตาเมือน ให้ได้ความทุกข์ในนรก ตราบเท่าที่พระพรหมยังมีสี่หน้า พระวิษณุยังมีสี่กร และพระศิวะยังมีสามพระเนตร พูดง่ายๆก็คือ ถ้าใครลักขโมยหรือทำลายของในปราสาท ขอให้ตกนรกยาวๆไปเลย ตราบที่เทพเจ้าทั้งสามยังคงมีสัญลักษณ์ประจำพระองค์อยู่ครบถ้วน ฟังดูแล้วก็เหมือนจะเป็นมาตรการป้องกันขโมย สไตล์โบราณที่เข้มแข็งและศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน นอกจากคำสาปแช่ง ยังมีคำอวยพรสำหรับผู้ที่ดูแลรักษาปราสาทด้วย ขอให้ได้ขึ้นสวรรค์และเสวยสุขตราบนานเท่านาน เรียกว่าทั้งไม้แข็งทั้งไม้อ่อนในประโยคเดียวกันเลยทีเดียว และจารึกคำสาปที่กล่าวถึงในศิลาจารึกตาเมือนธม ที่มีผู้คนให้ความสนใจกันมากนั่นก็คือ เนื้อหากล่าวถึงการแต่งตั้งข้าราชการข้าทาสการให้สิ่งของช่วงท้ายของจารึกกล่าวถึงพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งประทานเงินทองไว้ที่ฐานพระศิวะ และคำสาปแช่งผู้ทำลายฐานว่า ให้ตกนรกจนสิ้นกาลมหาโกฏ ซึ่งคำสาปนี้ถูกตีความว่าเริ่มส่งผลตั้งแต่ยุคกษัตริย์แตงหวานและเชื่อกันว่าประวัติศาสตร์กัมพูชาตกอยู่ในวงจรคำสาปนี้ไม่จบสิ้น ในแง่ของความขัดแย้งไทยกัมพูชาคำสาปนี้ ถูกนำมาเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมและการเมืองที่สะท้อนความรู้สึกบาดแผลทางประวัติศาสตร์ระหว่างสองชาติโดยเฉพาะในยุคที่กัมพูชาใช้การเคลมทางวัฒนธรรมและโบราณสถานเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อยืนยันอำนาจและอัตลักษณ์ของตนในพื้นที่ชายแดน คำสาปจึงกลายเป็นเครื่องมือทางสัญลักษณ์ที่สะท้อนความเชื่อและความกลัวในอดีตว่า ผู้ใดที่ล่วงละเมิดหรือพยายามครอบครองปราสาทโบราณเหล่านี้ จะได้รับผลร้ายตามคำสาป ซึ่งสร้างบรรยากาศความตึงเครียดและความไม่ไว้วางใจระหว่างสองประเทศ โดยเฉพาะในช่วงที่มีการปรับกำลังทหารและข้อพิพาทชายแดนบ่อยครั้ง นอกจากนี้ ยังมีความเชื่อกันปากต่อปากว่าคำสาปนี้ส่งผลต่อความล้าหลังและปัญหาภายในของกัมพูชาเช่นการพึ่งพาช่วยเหลือจากต่างชาติและความขัดแย้งภายในที่ดูเหมือนจะไม่สิ้นสุด ทำให้ภาพลักษณ์และความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชายิ่งซับซ้อนขึ้น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัติ มั่งมีสุขศิริ อาจารย์คณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร ตั้งข้อสังเกตว่า น่าแปลกใจที่จารึกปราสาทตาเมือนธม เนื้อหาบางส่วนบอกอาณาบริเวณของพื้นที่ปราสาทว่าทิศไหน จดด้านใด เป็นจารึกที่เกิดจากการขัดแย้งของผู้ครอบครองพื้นที่ในสมัยก่อน และยังมีคำสาปแช่งกำกับไว้ด้วย แม้เวลาจะผ่านมานับนาน ปราสาทก็ยังไม่อาจเป็นของใครได้อย่างชัดเจน คล้ายอยู่ในคำสาป
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel ของเราด้วยนะครับ